I don't wanna know, no, no, no who's taking you home, home, home.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Sandbox Evolution นะครับก็น่าจะเป็นเกมที่แนวน้องๆชอบนะครับนะเลยเลือกเกมนี้มาลอง cast ดูให้น้องๆดูนะครับซึ่งเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นพระเจ้านั่นเองโอ้โหแทบจะทำอะไรกับโลกเราก็ได้ทั้งนั้นเลยครับนะก็จะเป็นเกมออกแนว8บิตเล็กๆนะครับนะถึงภาพจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่ามันก็มีความน่ารักนะครับแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์อยู่ในตัวเกมนี้นะครับผมไปเดี๋ยวไปลองเป็นพระเจ้านะครับผู้สร้างโลกดูครับผมมาเมื่อกี้ผม tutorial ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผมนะเราจะมาเลือกโหมด Disaster ก่อนเลยนะครับนะซึ่งเป็นโหมดแบบปรากฏการณ์ธรรมชาตินั่นเองนะครับมา สำหรับเกมนี้มีหลายโหมดมากนะครับนะไม่ว่าจะเป็นโหมดแบบนี้ครับนะในการผ่าน quest ไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าโหมดสร้างโลกหรือว่าโหมดโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเรามาลองโหมดผ่าน quest กันดูแล้วกันนะครับโอเคสำหรับ quest แรกนะครับเขาบอกว่าเอาเลยพยายามร่ายเวทเนี่ยทำให้แผ่นดินมันไหวซิเนี่ยเราจะต้องแบบทำให้ไอสถานที่ของกรีกโบราณเนี่ยมันพังไปเลยครับเอาเลยฮะโอ้โหพังแล้วฮะเรียบร้อย โอ้โห นี่การเป็นพระเจ้าครับนี่พระเจ้าผู้สร้างโลกหรือทำลายโลกกันแน่ครับโอ้โห ปล่อยแผ่นดินไหวไปเลยตายกันได้หมดซะ ผ่านแล้ว what the fuck ผ่านโคตรง่ายนะครับโอเคตอนนี้เราต้องช่วย cow แล้วล่ะนะเราจะต้องสร้างทอร์นาโดใส่วัวพวกนี้ แล้วมันจะช่วยยังไงอะคือปลดปล่อย cow เหรอจะดีเหรอใช้พายุเนี่ยนะปลดปล่อยวัวเนี่ยนะโอเคลองดูแล้วกันดีโอ้โห วัวนี่บินกันเลยครับ นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะปลดปล่อยวัว เจอไปครับผมอุ๊บนี่มันอาจจะเกินไปก็ได้บางเนี่ยโอ้โหฉันทำเกินไปเหรอนี่เพิ่งรู้ตัวเหรอพระเจ้า ไอ้บ้าใครเขาปลดปล่อยวัวอย่างนี้เล่าแทนที่จะแบบว่าใช้อย่างอื่นก็ได้นะแม่งเล่นทอร์นาโดเลยโคตรพังนะครับ โอเค this house need electric นะครับเหมือนกับบ้านพวกนี้นะครับต้องการสายฟ้ามากเลยฮะยังไงก็ช่วยเขาหน่อยละกันนะเอาสายฟ้าฟาดลงมาเลยเอางั้นเลยเหรอ เปียงเปียงโอ้โห แรงไปไหมดิฟ้าผ่าเมืองพังหมดโอ้ยตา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 ย แรงไปไหมเนี่ยแรงไปไหม อุ๊บ บางทีมันอาจจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีนะเนี่ยมึงเพิ่งรู้ตัวอีกแล้วนะ พระเจ้าผู้สร้างโลกหรือทำลายโลกกันแน่นี่คืออยากจะช่วยเขาใช่ไหมมาสำหรับด่านต่อมานะครับเขาบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวจะมี thunderstorm มาที่นี่แล้วนะครับโอ้โหเราต้องระวังเลยนะครับนะจะต้อง protect เมืองนี้ให้ได้นะครับคือป้องกันเมืองนั่นเองนะครับเอายังไงดีเราจะใช้เครื่องมืออะไรดีใช้เหล็กได้ไหมใช้เหล็กแบบหนาสุดเลยครับผมป้องกันเมืองจาก thunderstorm ครับนี่โอ้โหถ้าเหล็กจะแข็งแกร่งขนาดนี้ thunderstorm จะเจาะเข้ามาได้ยังไงครับเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะมันเป็นสายฟ้านะครับมันอาจจะแบบว่าเอามาถูกคนก็ได้นะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับเราขีดไว้หมดแล้วครับ ไม่ต้องไปกลัวครับผม thunderstorm อันกระจิตลิด นะฮะจะมาทะลุเหล็กขนาดนี้ได้ยังไงเหล็กโคตรหนาครับผมถ้าเกิดเรากลัวนะฮะเราต้องเอาอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเอาอะไรดีฮะ นี่เลยใช้หินครับ หินโปะเหล็กเข้าไปอีกทีนึงครับไม่มีทางรอดออกมาได้แน่ครับ thunderstorm ฮะอย่าไปกลัวครับนี่ เราต้องช่วยเหลือคนในเมืองครับผม นะไม่ว่าจะเป็นเจ้าป่าน้อยหรือว่าสาวๆทุกคนเราจะต้องช่วยเหลือเขาให้ได้มาดูกันว่าเราจะสามารถ protect ซิดนีย์ได้หรือไม่นะครับผม มาครับอีก12วิอีก11วิเท่านั้นนะครับโอ้โหดูซิที่ซิดนีย์จะรอดกันหรือเปล่า มาดูกันดีกว่า ปรากฏว่ายังไง โอ้ฟ้าผ่า ไม่ ฟ้าผ่ามันลามลงมาจากเหล็กได้ด้วยจริงๆนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับเรามีหินอีกชั้นหนึ่งครับผม นี่เห็นไหมเทพเจ้าอย่างเราสามารถปกป้องเมืองซิดนีย์ไว้ได้สุดยอดโอ้โหดูเหมือนจะมีแบบว่าพายุใหญ่มาที่นี่เลยอ่ะโอ้ยเราจะต้องแบบว่าทำให้คนแบบออกจาก subway ออกให้หมดนะครับก็คือแบบออกจากรถไฟใต้ดินนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับน้ำท่วมใหญ่กำลังจะมาแล้วเราต้องทำยังไงดีเนี่ยโอเคตอนนี้เขาสอนเรานะคะในการบังคับหลายอย่างมากเลยนะครับสามารถจะ move ได้นะครับกด action ได้แล้วก็จำได้นั่นเองนะครับผม โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยผมจะรอดไหมเนี่ย มาลองดูหน่อยฮะว่าเราทำอะไรได้บ้างครับ อุ้ยนี่ไงเราเล่นเป็นคนอยู่ เราต้องรีบหาทางออกจาก subway ด่วนนะฮะก่อนที่น้ำจะท่วมขึ้นมาเร็ว เร็ว อู้ไม่เดี๋ยวน้ำท่วมเร็ว ออกแล้วต้องออกแล้วอุ้ยว่ายน้ำไปได้ไหมเนี่ยผมต้องทำยังไง โอ้ผมไม่มีอะไรสร้างได้เลยเหรอโอ้นี่ไงนะโอ้ไม่ โอ้รีบออกเร็ว เราเป็นมนุษย์คนเดียว ต้องขึ้นไปแล้วเร็ว ผมจะขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย ทางนี้ได้ไหมอันนี้คืออะไรโหม่งได้หรือเปล่าโหม่งก็ไม่ได้เราต้องไปแล้วอ่ะเอ้ยทางนี้มันทางตันนี่นะ อ๋อผมเห็นสวิตช์แล้วโอ้ my god เพิ่งเห็น ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่สวิตช์เหรอ อุ้ยฟ้าโอ้ ทำยังไงดี เราจะไปยังไงดีเราจะต้องแกะสวิตช์ตรงนี้ให้ออกอะครับ อ๋อนี่ไงได้แล้ว เราสามารถกระโดดได้2ทีครับผม โอเค double jump ได้ครับตอนนี้ประตูเปิดแล้วฮะเราต้องรีบออกด่วนฮะ ว่ายเร็วกว่านี้ได้ไหม ด่วนเลยครับด่วนเลยครับ ปล่อยไปฮะตาคนแก่ปล่อยแล้วไปแล้วผมไปแล้ว ผมออกจาก subway แล้ว ออกประตูมิติไปเลยปล่อยทหารตายไม่ให้หมดอ่ะผมไปก่อนแล้ว ฟิงเย้ มาดูด่านนี้กันบ้างครับเขาจะให้เราทำอะไรครับผมโอ้โหเขาบอกว่าลางไม่ดีแล้วเนี่ยดูเหมือนลอนดอนอ่ะกำลังจะประสบกับอาวุธชีวภาพบางอย่างนะครับไม่ใช่อาวุธชีวภาพเขาเรียกอาวุธนิวเคลียร์นะครับผมนะมันกำลังจะแบบรั่วไหลมาที่นี่นะครับเขาบอกว่าให้สร้าง wall insulator นะครับผม barrier นะครับเพื่อ save ลอนดอนนั่นเอง insulator นี่ไง สร้างไปดิครับรออะไรครับ พอหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเพียงพอหรือไม่ฮะแต่เราก็สร้างไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาแม่งหลายๆชั้นเลยครับหลายๆชั้นเลยครับผม wall insulator เยอะๆเลย ขอชั้นล่างแบบหนาๆได้ปะขอแบบหนาๆเลยได้ปะ จัดมาครับ wall insulator โคตรหนา นี่ไงแบบ คนนี่แบบ ติดอยู่ใน wall insulator เลยครับผม ไอซ์ นี่ frost ไปเลยครับ frost น้ำแข็งไหมครับไม่ให้แบบความร้อนมันลงมาได้ครับ frost โอ้ยคนตายพอดีโอ้ยขอโทษ ขอโทษชาวเมือง ดูดีว่าจะเป็นยังไงครับ ระเบิดแล้วไป อ๋ออาวุธนิวเคลียร์ ไม่ โอเคเดี๋ยวมาลองกันอีกรอบดูดีกว่าโอ้โหถ้าจะ fail ขนาดนั้นนะเหมือนเขาบอกว่าให้สร้าง wall ครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องเป็น wall อะไรหรือว่าต้องเป็น wall นี้ครับผม โอเคขอแบบหนาๆเลยแล้วกันนะครับโอเคจัดไป สร้าง wall ไปเลยครับมา wall หนาแล้วทีเนี้ยมาไอติม wall หน่อย เจอแบบเป็นไอติมกันเลยทีเดียวมาเป็น wall ต่อด้วยนี่ครับผมเขาบอกให้ insulator ครับผมได้เลยฮะเราจะสร้าง insulator ทั้งสองด้านของ wall เลยแล้วกันเนาะ ไม่รู้แหละฮะคราวนี้เราต้องมั่วแล้วล่ะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่ามาโอเค ทำให้มันเรียบร้อยครับ ปั๊บโอเคการเรียบร้อยแล้วฮะ ต่อด้วยข้างล่างด้วยอีกสักหนึ่งชั้นนะฮะ ขอแบบหนาๆกันเลยทีเดียว ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะชาวเมือง คือผมไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรกั้นมันค่อนข้างจะยากมากเลยนะฮะ โอเคเพื่อความ safe นะฮะเราต้องมีอีกสักชั้นหนึ่งดีไหม ชั้นหนึ่งฮะ นี่ไงกันไม่ให้หมดครับกันระหว่างคนด้วยครับ เอาแบบเต็มที่มากครับ นี่เป็น wall แบบขั้นสุดยอดนะครับ นี่ติดหัวไปเลยครับกันตรงนี้อีกทีหนึ่งด้วยฮะ กันแม่งขั้นสุดยอดแล้วนะฮะโอเคถ้าเวลายังเหลือก็กันหินไว้อีกรอบหนึ่งแม่งเลยฮะ จะรอดไหมเนี่ยยังไงดูม ไม่ โอ้ยยังมีคนรอดอยู่ เฮ้ยยังมีคนรอดโอ้โหพระเจ้าอย่างเราก็แบบทำสำเร็จครับโอ้โห มีน้ำมันอยู่ที่阿拉สก้านะครับโอ้โหเราต้องหยุดเลยเพื่อแบบว่ามันจะได้แบบเป็น clean ocean นะครับแล้วกูจะหยุดน้ำมันยังไงวันนี้เราต้องเล่นเป็นคนใช่ไหมโอ้ยหมาแดกกูหมาจะแดกกูแล้ว ผมจะต้องหยุดยังไงโอเค Death Machine โอ้เราจะต้องมานี่ไง นี่ไงระเบิดไอ้ นี่กูกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เขาบอกว่าให้เราซ่อมเหรอ แล้วในนี้มีอะไรบ้างอะ อ๋อนี่ไง มันกำลังรั่วไหลนะครับ เราควรจะทำอะไรได้บ้างวะ โอเคผมขึ้นมาได้แล้วฮะ อ้าวแค่นี้เหรอ What the fuck แล้วกูไปกระโดดทำอะไรเมื่อกี้เขาบอกว่าไชน่าเนี่ยเหมือนจะมีประวัติแผ่นดินไหวที่มันแย่มากเลยอ่ะเราต้องจะ stop ในครั้งนี้ครับ เราควรจะ stop แผ่นดินไหวได้ยังไงอ่ะ โอเคไหนดูซิเขาบอกว่าให้สร้าง wall นะครับ block earthquake นั่นเอง สร้าง wall โอเค ใช้ wall เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ความหนาก็สักประมาณนี้ดีไหม มันจะ block earthquake ได้ไง earthquake จะลงมาทางไหนฮะผมอยากรู้ฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับก่อนอื่นเราสร้างข้างบนไว้ก่อนดีกว่านะครับ กันข้างบนไว้ก่อนครับ โอ้โหเมืองจีนนี่ก็ยาวๆนะฮะโอเค แล้วก็ต้องมีบล็อกข้างล่างด้วยนะครับใช่ไหม เพราะเราต้องกันไว้นะครับผมไม่รู้ว่า แผ่นดินไหวจะมาจากทางไหนอะโอ้ยมันต้องกันไว้ให้หมดแล้วล่ะโอเคเรากั้นไว้หมดแล้วฮะระหว่างกลางระหว่างนู้นนี้นั้นครับ เราจะเสริมเหล็กอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับกันแผ่นดินไหวครับผมท่านผู้ชม นี่เรามีเหล็กเรามีเหล็กโอเค ยังไงครับไม่รู้แผ่นดินไหวจะมาทางไหนครับแต่เราใส่เหล็กเข้าไปแล้วครับคนจีนจะต้องรอดเมื่อมีพระเจ้าแบบเรา คนจีนรอดแน่นอนหรือเปล่า ถ้ากันผิดนี่งานเข้าบักใหญ่เลยนะครับ นี่ไงแล้วเป็นยังไงจะรอดหรือไม่มาดูกัน แผ่นดินไหวแล้วโอ้เขาทำร้ายแต่ดินเรานะครับดีนะฮะที่เรากันทั้งล่างทั้งบนไว้นะครับผม เยี่ยมโอ้โหพระเจ้าอย่างเรานี่มันเก่งเหลือเกินนะครับผมโอเคเขาบอกว่าให้ช่วยฟูจินนะครับในการ investigate source of the earthquake โอเคเราต้องช่วยยูจินนะครับในการแบบว่าหานะครับ ว่าอะไรที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวแล้วกูจะลงไปยังไงล่ะ โอ้ยมีดาบฟันด้วยอ่ะคือกูไปไหนไม่ได้เลย what the fuck นี่ไงโอ้โหฟันดินได้ฮะ ลงไปดูข้างล่างดีกว่าอะไรนะที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวเจ้าสลามพวกนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นไอตัวนี้โอ้ยมีหัวใจให้ด้วยฮะ thank you ฮะ ตัวนี้หรือเปล่าไม่ใช่ครับหรือว่าเป็นแมงมุมโอ้ย แมงมุมก็ไม่ใช่ครับผม โอ้โหอันตรายมากนะครับมีหนามด้วยค่อยๆลงอุ้ย อ๋อ โดนหนามเอือ อะไรกันนะที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวลงไปใหม่นะครับห้ามโดนหนามเด็ดขาดนะครับโดนหนามถึงกับตายเลย โอ้เอือ โคตรพัง ไป อุ้ยอุ้ยโคตรเสียวเลย อุ้ยมี checkpoint ให้ด้วยครับดีโคตร เฮ้ยหัวใจเย่ ยาโอ้ยโคตรเสียวเลยนี่ไง ตายกันให้หมด เฮ้ยเอ้ย มีค้างคาวด้วยโคตรน่ากลัวครับ ไปกันดีกว่า ไปฝั่งนี้เลยครับโอ้ผมเข้าใจแล้วฮะเราจะต้องแบบว่า โอ้ ขึ้นขึ้น ขึ้นด่วนโอ้ ไม่ ไปครับไปครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้คืองานของเราโอ๊ย เอ้ย ได้สักที ลง ลงดีมากงดงามครับไปครับไปครับฟันดาบไปเลยฮะด้วยความรวดเร็วฮะ ปีนขึ้นไปเลย สรุปแล้วอะไรเป็นสาเหตุทำให้แผ่นดินไหวกันนะ ไอ้นี่หรือเปล่า ว่าต่อฟากมันบอกว่าจะมี meteor ลงมาเหรอเนี่ยโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้ กูเป็นมนุษย์หินตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยมนุษย์หินโอ้ย ช่วยด้วยกูจะตายแล้วไอ้บ้าโอ้ ตกตกเอือ โอ้ยโอ้ยเราจะต้องหาทางหนีออกจากที่นี่ให้ได้ครับงานใหญ่แล้วมีหมาป่าด้วยอุ้ย ตายกันให้หมดซะ ไปเร็วไปเร็วโอ้ย meteor storm หนีเร็ว เอาชีวิตรอดโอ้ยเสือเขี้ยวดาบโอ้โอ้ my god ตายไส้เสือเขี้ยวดาบขอหัวใจหน่อย thank you thank you teacher โอ้โอ้โอ้ meteor meteor โดดขึ้นไปสิโดดขึ้นไปสิบักกันโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วอุ้ยอุ้ย นี่ไงเล่านี่ไงเล่า นี่ไงเล่า เอากันหน่อยไหมล่ะไอเสือเขี้ยวดาบเป็นยังไงบ้างยังไงเล่าทำอะไรเราไม่ได้หรอกไปดีกว่าผ่านด่านและอี นี่คือแฮมสเตอร์จะต้องหนีออกจากปอมเปอีให้ได้นะครับภูเขาไฟมาแล้ว หนีแล้ว อย่าให้คนจับเราได้ เราต้องหนีจากปอมเปอี ไม่ กูจะไปได้ยังไงไม่แฮมสเตอร์กำลังจะตาย แฮมสเตอร์ต้องหนีออกจากปอมเปอี มันมี warp อยู่ครับแต่ประเด็นคือ เราจะลงไปจากตรงนี้ได้ยังไง ลงยังไง หนูอย่างเราจะหนีได้ยังไงเนี่ยถามจริงๆเถอะ โอ้ยให้ตายดิ มันจะต้องมีวิธีครับผม รอให้ตรงนี้สุดก่อนนะครับไม่ลาวามาแล้ว โอ้ยรอดมาได้ครับโอ้ my god โอเคโอเค มันเป็นจังหวะวิ่งสวนครับ กูไม่น่ามาเอาหัวใจเลยกูมาทำไม ไป อุ้ยอุ้ยมีที่พักตรงนี้ไปต่อครับไปต่อโอ้ มาเราเป็นแฮมสเตอร์เราจะต้องไปให้ได้ครับผมเร็ว รอบนี้จะเป็นยังไงเราจะรอดหรือไม่ครับ ไปครับผมไปครับผมต้องทำยังไงผมไม่ทราบนะครับแต่ผมดูจากหลายๆรอบที่ผมเล่นมาแล้วนะครับเราต้องขึ้นมาพักตรงนี้ก่อนนะครับผม ขึ้นมาเลยครับ โอ้ยต้องหนีออกจากปอมเปอีให้ได้ ยังไงยังไง มาแล้วลาวามาแล้ว โอเคทีนี้ลาวามันก็จะตกลงไปครับเราต้องรอจังหวะนะครับที่ลงไปครับ รอจังหวะครับโอเครอดออกมาได้แล้วไปครับผมจังหวะนี้ไม่เอาแล้วครับหัวใจกล่องสมบัติกูไม่เอาแล้วครับรีบครับตอนนี้ ต้องหนีด้วยความรวดเร็วสุดๆครับผม มาแล้วลาวามาแล้วคนทำไมไม่หนีเล่า ไปโอ้ my god โอ้ตันอีกแล้วพระเจ้าช่วยฮะ พระเจ้าช่วยครับ ยังไงครับมาแล้วครับ มาแล้วไป โอเคโอเคสวยครับสวยครับตอนนี้บอกเลยว่าสวยมาก วาร์ปอยู่นั่นเร็วหนู <laughs> ดูการพองตัวของหนู โคตรห่า โอเค ตอนนี้เราผ่านแล้วนะครับจากภารกิจ Disaster นะครับผมก็คือภัยพิบัติธรรมชาตินั่นเองนะครับเดี๋ยว part หน้านะครับเราจะมาต่อกันที่ Caveman นะครับก็คือมนุษย์ถ้ำนั่นเองนะครับยังไงดิถ้าเกิดอยากดูต่อก็อย่าลืมแชร์อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมแล้วเกิดใครอยากดูต่อนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยว่าพี่อยากดูต่อเอางี้ดีกว่าให้น้องๆโหวตดีกว่าครับว่าอยากให้ผมทำภารกิจอันไหนครับผมซึ่งตอนนี้เรามี Caveman มี Mechanic นะครับ มีเลเซอร์นะครับผมมี Sand Mix นะครับมีนินจาแล้วก็ Pixel Art นะครับแล้วก็ Sand Mix นะครับผมโอเคให้น้องๆเลือกมาเลยนะฮะในคอมเมนต์นะครับผมจะมานั่งอ่านดูนะครับถ้าเกิดผมอยากเล่นอันไหนเดี๋ยวผมจะเลือกนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ